หลายสัปดาห์ต่อมาในมหาวิทยาลัยสอนเวทมนต์เวียซิเตอร์ หลังจากที่มิลเดรดและเบนได้ตัดสินใจคบกันแล้ว ต่อมาในขณะที่เบนกำลังซ่อมเครื่องชงกาแฟอยู่ในร้าน มิลเดรดก็แอบร่ายเวทมนต์ใส่เพื่อจะแกล้งเขาเล่น จนมันมีผงกาแฟพุ่งออกมาใส่ใบหน้าของเขา ทำให้เบนจึงเริ่มรู้สึกแปลกใจ ที่มันมักจะมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นทุกครั้งในเวลาที่เขาอยู่กับมิลเดรดต่อจากนั้นเบนก็บอกกับมิลเดรดว่าเขาจะต้องเดินทางไปศึกษากับทางวิทยาลัยของเขา ซึ่งน่าจะเสร็จวันเสาร์และได้กลับบ้านอีกทีในวันอาทิตย์ เพราะต้องอยู่ร่วมปาร์ตี้กับเพื่อนๆต่ออีกหนึ่งคืน ทำให้มิลเดรดจึงเริ่มเกิดอาการหึง ที่เบนกำลังจะได้ไปปาร์ตี้กับสาวๆคนอื่นในโรงเรียน พร้อมกับเอากาแฟไปเสิร์ฟให้กับเพื่อนสาวของเบนสองคนที่อยู่ในร้านด้วยความโมโห ส่วนคนอื่นๆที่ตอนนี้กำลังเข้าเรียนกับศาสตราจารย์สตาร์เฟเดอร์ ศาสตราจารย์ก็ได้สอนเกี่ยวกับปรากฏการณ์ Forster Effect ซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางเวทมนต์ลึกลับที่มักจะเกิดขึ้นหลังจากใช้เวทมนต์มากเกินไป จนไม่สามารถควบคุมพลังเหล่านั้นได้และกลายเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ มันถูกคิดค้นขึ้นมาโดยคนที่ชื่อว่าด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ แต่ว่ายังไม่เคยมีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าด็อกเตอร์ฟอสเตอร์นั้นมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า ผู้คนส่วนใหญ่ต่างคาดเดากันว่ามันเป็นเพียงแค่นามปากกาของใครบางคนที่คิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมาเท่านั้น ในระหว่างนั้นอาสมัตก็ได้เอาหนังสือเล่มหนึ่งให้กับศาสตราจารย์สตาร์เฟเดอร์ดู และเมื่อสตาร์เฟเดอร์ได้เห็นหนังสือเล่มนั้น เขาก็รีบเอามันไปให้กับศาสตราจารย์คนอื่นๆดูทันที ซึ่งมันก็คือบทความที่ถูกเขียนไว้ว่าด็อกเตอร์ฟอสเตอร์สามารถค้นพบวิธีหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุการณ์ Forster Effect ได้แล้ว แต่ว่าเธอดันหายตัวไปซะก่อนและสันนิษฐานว่าอาจจะถูกใครบางคนลักพาตัวไป ซึ่งพอได้เห็นบทความนี้สตาร์เฟเดอร์จึงเริ่มเกิดความเชื่อ ว่าบางทีด็อกเตอร์ฟอสเตอร์อาจจะมีตัวตนอยู่จริงๆ แต่ศาสตราจารย์ทันเดอร์บลัสก็ไม่ยอมเชื่อเรื่องนี้ และคิดว่ามันคงจะเป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้นเท่านั้น เพราะ Forster Effect ไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ และในขณะที่ทั้งสองคนกำลังเถียงกัน จู่ๆมันก็ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น พร้อมกับมีเสียงของคนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ซึ่งเสียงนั้นพยายามตะโกนบอกว่าเธอคือด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ และตอนนี้เธอกำลังถูกลักพาตัวอยู่ ทำให้ทุกคนจึงรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะกำลังคุยกันถึงเรื่องด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ แต่ว่ามันกลับมีเสียงของด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ดังออกมาจริงๆ ศาสตราจารย์สตาร์เฟเดอร์จึงคิดว่าบางทีการที่พวกเขากำลังพูดถึงด็อกเตอร์ฟอสเตอร์อยู่ มันอาจจะเป็นการส่งกระแสจิตไปหานางโดยบังเอิญ จึงพยายามติดต่อกลับมาเพื่อขอความช่วยเหลือ ศาสตราจารย์สตาร์เฟเดอร์จึงตัดสินใจว่าเขาจะลองปรุงน้ำยาคาถาเคลื่อนย้าย ที่มีพลังมากพอในการใช้จากระยะไกล เพื่อพาตัวด็อกเตอร์ฟอสเตอร์มาที่วิทยาลัยแห่งนี้ ในระหว่างนั้นศาสตราจารย์เช็คชับก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขาเคยได้รับจดหมายฉบับหนึ่งเมื่อสามสิบปีก่อนและคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเรื่องนี้ต่อจากนั้นทุกคนจึงเริ่มพากันปรุงน้ำยาเพื่อจะสร้างคาถาเคลื่อนย้ายพาตัวด็อกเตอร์ฟอสเตอร์มาที่นี่แล้วศาสตราจารย์เช็คชับก็เอาจดหมายฉบับนั้นมาให้กับสตาร์ไฟเดอร์ซึ่งพอสตาร์ไฟเดอร์ได้เปิดดูก็ปรากฏว่ามันคือสูตรสมการของ Foster Effect ที่ถูกส่งมาโดยด็อกเตอร์ฟอสเตอร์เพื่อมอบมันให้กับศาสตราจารย์เช็คชับเมื่อสามสิบปีที่แล้วและเมื่อศาสตราจารย์ทันเดอร์บลัสได้ลองใช้คาถาแกะรอยค้นหาว่าคนที่ส่งจดหมายฉบับนี้กำลังอยู่ที่ไหนลูกดิ่งของเธอมันก็ชี้ไปตรงที่ออสเตรเลียและมีสัญญาณไฟแสดงขึ้นมาทำให้รู้ว่าตอนนี้ด็อกเตอร์ฟอสเตอร์กำลังถูกลักพาตัวอยู่ที่นั่นทุกคนจึงลงมือเสกคาถาเคลื่อนย้ายที่ได้ปรุงเสร็จแล้วเพื่อช่วยตัวด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ออกมาจากที่นั่นทันทีและทันใดนั้นจู่ๆก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาพร้อมกับรู้สึกสับสนเล็กน้อยที่จู่ๆเธอก็โผล่มาที่ไหนไม่รู้ทุกคนจึงบอกกับนางว่าที่นี่ก็คือวิทยาลัยเวียซิสเตอร์ในอังกฤษและได้ยินเสียงของด็อกเตอร์ฟอสเตอร์กำลังขอความช่วยเหลือก็เลยใช้คาถาเคลื่อนย้ายพาตัวมาเพื่อช่วยเหลือเธอแต่พอผู้หญิงปริศนาได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าเธอไม่ใช่ด็อกเตอร์ฟอสเตอร์เธอมีชื่อว่าโจซี่และเป็นแค่ผู้ช่วยของด็อกเตอร์เท่านั้นศาสตราจารย์สตาร์เฟเดอร์จึงถามต่อว่าข่าวลือเรื่องที่ด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ค้นพบวิธีหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิด Foster Effect ได้แล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่าโจซี่ก็ไม่ยอมบอกอะไรเพราะเธอไม่สามารถพูดถึงเรื่องนั้นได้ศาสตราจารย์ทันเดอร์บลัสก็เลยจะให้โจซี่ไปพักดื่มชากันก่อนแล้วค่อยมาคุยเรื่องนี้กันอีกทีในภายหลังต่อจากนั้นมิลเดรดก็ได้กลับไปที่ห้องของตัวเองแล้วทำการปรุงน้ำยาคาถาลืมไม่ลงขึ้นมาเพื่อที่จะแอบเอามันไปให้เบนกินเพราะต้องการจะให้เบนคิดถึงแต่เธอจนไม่มีเวลาไปสนใจผู้หญิงคนอื่นส่วนทางฝั่งของโจซี่ในขณะที่กำลังดื่มชาอยู่ในห้องกับทันเดอร์บลัสสตาร์ไฟเดอร์ก็ได้เข้ามาหาเพื่อจะขอให้โจซี่ช่วยแก้สมการ Foster Effect ให้เพราะโจซี่เป็นคนที่ได้ทำงานใกล้ชิดกับด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ดังนั้นเธอจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ้างแต่ถ้าหากว่าโจซี่จำไม่ได้เขาจะใช้วิธีสะกดจิตเข้าไปในหัวของเธอเพื่อให้เธอบอกข้อมูลออกมาจากจิตใต้สำนึกเพราะตอนนี้ด็อกเตอร์ฟอสเตอร์กำลังถูกลักพาตัวอยู่ซึ่งคนร้ายมันจะต้องกำลังอยากได้ข้อมูลสมการของ Foster Effect แน่และพวกมันอาจจะเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีพอโจซี่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่อยากโดนสะกดจิตจึงบอกว่าเธอยังพอจะจำสมการเหล่านั้นได้และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือตัดภาพมาที่ทางฝั่งของมิลเดรดที่ตอนนี้ได้กลับไปทำงานร้านกาแฟเธอก็แอบใส่น้ำยาคาถาลืมไม่ลงไปในแก้วกาแฟของเบนเพื่อที่จะให้เขาดื่มก่อนออกเดินทางไปจากบ้านแต่ว่าในระหว่างนั้นอีเทลที่กำลังอยู่ในร้านก็เห็นเข้าซะก่อนทำให้เธอจึงคิดอยากจะแกล้งมิลเดรดขึ้นมาแล้วเดินเข้าไปหาเพื่อหลอกให้ทั้งสองคนหันไปทางอื่นจากนั้นก็แอบเอาแก้วของมิลเดรดกับเบนมาสลับกันทำให้พอทั้งสองคนกลับมาที่แก้วของตัวเองอีกทีมิลเดรดจึงเผลอกินแก้วที่มีน้ำยาลืมไม่ลงเข้าไป ต่อจากนั้นพอทุกคนได้กลับไปที่วิทยาลัย เพื่อจะช่วยกันสร้างเครื่องป้องกันการเกิด Forster Effect ขึ้นมา ในระหว่างนั้นมิลเดรดที่กำลังโดนฤทธิ์คาถาลืมไม่ลงอยู่ทำให้จิตใจของเธอจึงเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัว และเอาแต่คิดถึงเบนจนไม่มีสมาธิในการทำงาน แถมยังเผลอเอาน้ำยาไปเทใส่อุปกรณ์รับสัญญาณโดยไม่รู้ตัวอีกทำให้พอศาสตราจารย์ทันเดอร์บลัสมาเห็นเข้า จึงบอกให้มิลเดรดไปอยู่กับโจซี่เพื่อดื่มชาสักแก้ว เพราะดูเหมือนว่าวันนี้เธอจะไม่ค่อยสบายและต้องการพักผ่อน จากนั้นเมื่อมิลเดรดได้เข้าไปหาโจซี่เพื่อจะเอาชาไปเสิร์ฟให้ แต่ว่าเธอก็เกิดอาการคิดถึงเบนอีกครั้ง และเอาแต่พูดถึงเรื่องของเธอกับเขา จนโจซี่เห็นว่าตอนนี้มันกำลังเกิดความผิดปกติขึ้นกับมิลเดรดจึงเข้าไปดูอาการแล้วสั่งให้แลบลิ้นออกมา ซึ่งพอมิลเดรดได้ทำตามที่โจซี่บอก มันก็ได้มีร่องรอยของการใช้คาถาลืมไม่ลงเกิดขึ้นทำให้มิลเดรดจึงรู้ตัวว่าตอนนี้เธอกำลังถูกคาถาของตัวเอง ที่ใส่ลงไปในแก้วกาแฟเมื่อเช้า และคิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของอีเทลที่แอบสลับแก้วของเธอแน่ ต่อมาทิมกับอาร์สมัตก็ได้พากันเข้ามาเรียกโจซี่เพื่อจะให้เธอออกไปดูว่าตอนนี้พวกเขาสร้างเครื่อง Forster Effect ตามที่บอกเสร็จแล้ว และเมื่อโจซี่ได้ตามออกไปหาทุกคนข้างนอก เธอก็ประทับใจเป็นอย่างมาก ที่เห็นว่าทุกคนสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ตามสูตรของดรฟอสเตอร์ทุกอย่าง และทันใดนั้นศาสตราจารย์เช็คชับก็ได้บอกความจริงกับทุกคน ว่าที่จริงแล้วโจซี่นี่แหละคือดรฟอสเตอร์ และจะอธิบายทุกอย่างให้ฟังอีกทีเมื่อไปที่ร้านกาแฟ ต่อจากนั้นทุกคนจึงพากันไปร่วมทานอาหารที่ร้านกาแฟของเอเลน แล้วศาสตราจารย์ทันเดอร์บลัสก็ถามดรฟอสเตอร์ว่าเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่พวกเธอได้ยินเมื่อตอนนั้นมันเป็นเสียงของใคร ดรฟอสเตอร์จึงบอกว่ามันก็คือเสียงของเธอเอง ที่พยายามขอความช่วยเหลือก่อนที่จะถูกลักพาตัว ซึ่งคนที่ลักพาตัวเธอไปก็คือทุกคนที่มหาลัยแห่งนี้นั่นเอง และพอศาสตราจารย์สตาร์เฟเดอร์ได้ยินแบบนั้นทำให้เขาจึงเข้าใจแล้ว ว่าทั้งหมดนี้มันก็คือเหตุการณ์ Forster Effect แบบย้อนกลับ เพราะด็อกเตอร์รู้อยู่แล้วว่าตัวเองกำลังจะถูกลักพาตัว ก็เลยส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมาที่ Weird Sister แล้วทุกคนก็ใช้คาถาเคลื่อนย้ายพาตัวเธอมาที่นี่ ซึ่งมันก็คือการถูกลักพาตัวนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่การเล่นสนุกของดรฟอสเตอร์เท่านั้น ที่รู้สึกเบื่อหลังจากทำงานหนักมาหลายปี ในระหว่างนั้นเบนก็ได้กลับมาหามิลเดรดที่ร้านอีกครั้ง เพราะรู้สึกเป็นห่วงที่ปล่อยให้มิลเดรดดูแลร้านเพียงคนเดียว ก็เลยรีบกลับมาและคงไม่ได้อยู่ร่วมปาร์ตี้กับเพื่อนๆ พอได้ยินแบบนั้นก็ทำให้มิลเดรดรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่เบนยังคิดถึงเธออยู่ ถึงแม้จะไม่ได้ดวลคาถาลืมไม่ลงก็ตาม และแล้วเรื่องราวความวุ่นวายของเหตุการณ์ Forster Effect ก็จบลงไปได้ด้วยดี